ปั้นเหยื่อรอ
ปโต้ทำอะไร
ปั้นเหยื่อ ไป ปั้นเหยื่อ
ปั่นไม่เป็น
วันนี้ปโต้จะเอากี่คะแนน จะเอากี่แต้มวันนี้ วันนี้ใครตกเยอะเป็นผู้ชนะนะ เราจะมาแข่งกัน
ใครแพ้คนนั้น ปะแป้ง
แพ้โดดน้ำแพ้โดดน้ำ
ไม่
ตกยังไงอ่ะ
ใครแพ้คนนั้น
แป้งจะลงแข่งกับเขาไหม
ไม่ใครแพ้น่ะคนนั้นต้องโดน
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆนะนะนะครับ วันนี้เป็นช่วงวันหยุดเหมือนเดิมนะครับ เรามาพักผ่อนนะครับ วันนี้ วันนี้เราไม่ได้ไปออกหมายที่ไหนนะครับ เรามาออกหมายบ่อหลังบ้านนะครับผม วันนี้เราพาเด็กๆนะครับ มาตกปลานะครับ วันนี้เราจะมีการแข่งตกปลานะครับ ให้เด็กๆ แข่งตกปลากันนะครับ น้องโดม น้องโดมสวัสดีนะครับ
แล้ว
โตโต้
สวัสดีครับ
แป้ง
ค่ะ
น้อง
ครับ
อาร์ม
ครับ
วันนี้จะแข่งกับเขาไหม
ไม่
ไม่แข่ง
อ่ะวันนี้เราจะลงแข่งกัน มีน้องโดม น้องปะโต้
ไม่
มาดู
นะครับ กับพ่อนิดนะสามคนนะอ่ะงั้นเตรียมอุปกรณ์กันเลย
หนูนะ
เนี่ยปั้นเหยื่อเนี่ย
พ่อนิดถ้าใครแพ้คนนั้นต้องทาต้องอ่ะต้องเทแป้งสมอแล้วก็เอาคลุกหน้า
เหรอ
ใช่
ถ้าแพ้จะเอาอะไรเอา ถ้าแพ้จะโดนอะไร
ต้องทาแป้ง
กระโดดน้ำ
ต้องเท
แพ้โดดน้ำแพ้โดดน้ำ
ไม่มันลึก
น้ำลึกไม่ให้ลง
ขึ้นยากเลย
ถ้าใครแพ้โดนปะแป้งนะ
ครับ
ปะแป้งหน้าขาวนะ ทาลิปสีแดงด้วยนะ
โอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาปะแป้งพอ
ไม่เอา ถ้าถ้างั้นโตโต้ก็ต้องทำให้มันชนะดิ
ไม่อยากทาลิป
อันนี้ติดขีดตรงนี้ ขีดตัวเนี้ย
พี่โดมอยู่นี่ปลากินไหมเนี่ย มัดหน้าหน่อยมัดไม่เป็น
เออ ตรงนั้นแหละ ตั้งคันเบ็ดไว้เลย
มันบ่ขอบ อันนี้
หืม
มันบ่ขอบ
ไปเลย
เนี่ยอี
กระดิ่งหมดแล้วอ่ะ
นี่จะให้
ไม้ติดเอง ไหนบอกว่าปลาเยอะไง
เอ้า ก็ปลามันเยอะ แต่มันไม่แต่มันยังไม่กินเบ็ด
ปลาเยอะนะ
กำลังมากำลังมา
โยนปุ๊บกินปั๊บเลยเหรอแต่ถ้ามันเป็นอย่างนี้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ตัวอะไรเนี่ย
ครับเดี๋ยวมารอลุ้นกันว่า ใครจะได้แต้มก่อน ใครแต้มแรกอ่ะ ยอดเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยปะโต้ปะโต้วัดเลย
เฮ้ย เอออ้าวไม่กิน ทำไมมัน สงสัยว่าวิ่งชน มันปล่อยแล้ว
วิ่ง วิ่งชนได้ไงมันกินแล้วเมื่อกี้ของปะโต้น่ะ
มันปล่อยแล้ว
ทำไมไม่ให้มันกินเรื่อยๆก่อนเหยื่อ
กินคอชา
อย่า
วันนี้ว่าต้องใช้คันใหญ่คันนี้นะ ตลอดไป
นี่นี่นี่ปลากินปลากินเอาเอา ปลาเสือเลย ย้อนอย่างนั้นปลาจะหลุด มันย้อนอย่างนั้นปลาหลุด เล่นกับมันก่อน โอ้ย
อย่าทำโทรศัพท์ตกด้วย
แต่แล้วนะครับผม ปลาอะไรนี่
ปลาดึกเฮ้ยปลาบึก
ปลายางครับ
เราทำอะไรกินตอนเย็นดี
ทอดปลานะครับ
ปลาเนื้ออ่อนเนี่ยอันนี้ เราเอาไปทำกับข้าวกินเนาะ ยายห่วงไหม ให้ไหม
ไม่ห่วงครับ
แล้วใครจะลงไปตักล่ะเขาเนี่ย
แล้วก็ที่ตักมา ยกไม่ได้ไง ยกได้ไหมวะคัน
ไม่
ได้
หักแล้วเนี่ย
หักนะวันนี้
ได้
เฮ้ย
นี่ครับ ไปครับไปครับไปครับ
โห ปลาเหมือนปลาขาดสารอาหารเลย
พอนี้เสร็จแล้ว
ดูดิ
เอาเราไปปล่อยมันดีกว่า สงสารน่ะ
เหมือนมันขาดสารอาหารแล้ว มันเพิ่งจะได้กินข้าวอ่ะสวยงามตามท้องเรื่อง เลิศเลิศ
ปล่อยมันดีกว่า ยังไม่หลุด
เอาที่มาใส่ปลาโต้ แต่ละครับ ปลายางครับปลายาง
มีน้ำส้ม เฮ้ยปลาผู้ใหญ่
อาโดมจับคันเบ็ดไว้
นี่นะครับแต้มที่สอง
เข้ากล้องเข้ากล้องเข้ากล้อง
คันเล็กที่แป้งโดนปลากินแล้ว
เอาละครับ
พี่แป้งได้หนึ่งคะแนน
เอาไปเผา เอาไปให้แม่เผาเร็ว เนื้อครับปลานิลนะครับผม อันนี้เป็นแต้มของน้องแป้งนะครับตีเหยื่อไว้แล้วก็ไม่รู้เดินไปไหนละ แต้มหนึ่งให้ให้แป้งไว้วะมันไม่มามาวัดเอง
ปลาที่หนูได้ ไหนอะ
โอ้ยกะทิมาเบิ่งมันอยู่น้ำคุณ
เอา เอาพวกนี้ปล่อยมันไปเหรอ ไม่
ให้อยู่ในกระชัง
ไม่ใช่ใช่ โอ้ทางล่าง
ระวังตกมือ
กระชังขาดไม่ดูน้ำเด้อ
ตอนนี้แป้งได้แล้วนะครับหนึ่งแต้ม ก่อนเพื่อนเลย
หนูไม่ได้ตกเองตกโอ้ปลาเยอะตรงนู้น
มาดูมาดู
เฮ้ยไปตัวไปตัวไปตัวเอาไว้นี่นะ
วันนี้นะ มาดูมาดู
มันล้มหรือไม่รู้ด้วย ตัวใหญ่ไหม
ปลาดุกอ่ะเฮ้ยได้ปลาดุกใหญ่ว่ะ โอ
โอ้ย
้
ตัวอย่างใหญ่เลย ของพ่อนิดเหรอ
ได้คันพ่อนี้นี่แหละ
พ่อนิดได้หนึ่งแต้มเดียว
มาแล้วเว้ยหนึ่งแต้มเว้ย ได้แล้วครับผม มาแล้วนะครับตามเพื่อนนะครับ
แต้มแรกแต้มแรก
ปลาดุกตัวสวยๆเลยครับผมมัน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 
เฮ้ยมันหมานมันหมานเนี่ย
มันมัน
มันหมานอะไรเนี่ยลูก
เฮ้ยของโดมมาแล้ว โดมกัดเลยโดม
ลมพัดหรือเปล่า
เฮ้ยติดแล้วโดมของโดมนะ เบาๆโดมให้มันเล่นก่อน
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วอู้ตกใหญ่นึง
ขาดเหรอ
เอาตัว
เอาหนึ่งหนึ่งให้ย่ายกินปลานี่นะมันเป็นแสบปลายาง
นี่นะครับแต้มที่สาม
เอ้ยมาคนละหนึ่งแต้มนะครับปอโต้นะครับปอโต้จะได้โดนแป้งนะครับผม
โดนอย่าพลาดเด็ด ประตู
ได้แล้วครับผม หาน้อง น้องอาร์มนะครับผม ปลานิลไซส์สวยๆเลย ไหนโชว์ปลาหน่อยอาร์ม วันนี้อาร์มมีแต้มหนึ่งนะครับหนึ่งแต้มของอาร์มนะครับ
ได้แค่ตัวเดียวแล้วนี้น่ะเอาอีกแล้วน่ะ
ของโดม
ของโดมของโดมของโดมเอาเลย เอาหลุด โดมวัดประทัน
ไม่ได้เอาออกจากเนี่ย
ปลานิลไซส์สวยๆเลยนะครับ ของน้องโดมเอ้ยของ
หนูล่ะ
น้องอาร์มนะครับผม
หนูด้วย
อ่า
ของหนูก็อันนี้เหมือนกัน
อาจับไว้แป้งจับตรงนี้ไว้นะเดี๋ยวจะเอาที่ใส่ปลาให้
ของหนูก็อันนี้เหมือนกันนอนอนอ
เออด้วยกันนั่นแหละ
นอนอนอ
เขาขึ้นมาเลย เออ
ท้องมัน
ติดแล้ว
ลูด
ไม่ให้หลุด เราต้องเบาๆกับมัน เฮ้ยปลายางอีกแล้วปลายางอีกแล้ว
ทำไมรู้ว่าเป็นปลายาง
ปลายางแต้ม ว้ายแม่เลยหลุดซ้ำ ไม่ได้แต้มเลย
สุดยายา
เอาทำไมมันติดคาดิปอโต้
ไม่ได้เอาแนวตักเรียงกี่นี่ ใจห่อนโพด ของแป้งใส่เกาะโฟมเลยพอแล้ว
โอ้ย
เจ้าไปกินแต่มาเจ้าคือเพชร
ถือให้หนูหน่อย
โอ้ยเสียดายดิ
ท่านนี้ถือให้หน่อยจะได้แต้มที่สองนะครับ
โอ้ย แต้มสอง
อดนะครับอดนะครับแต่ไม่ได้แต้มหน้าขาวนะ
ใครไม่ได้แต้มหน้าขาวครับ
ปอโต้
ใส่สอง
ท่านน้องเดียได้แล้ว
เนื้อปลา
เฮ้ยเฮ้ย
น่ะ
เฮ้ย นี่บ่
ไม่ได้เสียงปลามัน
เฮ้ยเดี๋ยว
ฮะ
อามของอามนะ นี่แป้งเรือไปอย่างนี้ อุ้ย
เฮ้ยไม่คิดดู
เอาแป้งเอาวางไว้นี่แหละ
เดี๋ยวจะนั่ง
มันจะเปิด
มันนะมันดึงแล้วน่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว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 ฟังไงฟังไง
นี่เหรอ อันใหญ่ขนาด
อุ้ย
เรืออะไร
ไปบึ้ง
ติดไหมอ่ะ
ฟังไงเออบ่บ่ได้คิดไหม
ว้ายไม่ไม่ไม่
บอโต้มึงอย่าแล่นแบบหัน
ไม่ไม่
ไม่
ไม่
ไม่หรอ
ไม่ไม่
ติดไหมติดไหม
พ่อเน็ต เออจะรู้ยังไงว่ามันเป็น เบ็ดมันจะงอใช่ไหม
กระดิ่งอยู่ไหนวะ
ดิ่งตกน้ำ ก็ดิ่งตกน้ำแล้ว
กระดิ่งหาย
เอาแล้ว ไปประกอบเลยหน่อย พ่อเนี่ยจะกระตกน้ำอีกหนูไม่ช่วยเลย
อืม
ปลายังอยู่อยู่
ลองตก วันนี้
ฮะ
ตก
โอ้ยกล้องที่ลังกา
ก็ตกเมื่อกี้ดิ
ต้องหงายหลังขึ้นเลย
ต้องไปตัดเลย ตัด
อะไร
<laughs> วัตเตอร์วัตเตอร์เออเลยติดต่อ
ทำไมมันไม่กินของหนูสักทีอ่ะ
โอเค
ก็พี่แป้งทำสั่น
โดมไม่ใช่ว่านอนพักแท้
ไม้ปลาไม้ปลาไม้ชีพ อยู่ไหน
ใครใครจะคว้าง ปะโต้เหรอ
มานี่มานี่ ไม่อย่าไปคว้างตรงนั้นมันจะติดไม้
แป้งแป้งหมวกกับพี่จูให้หน่อย
เดี๋ยวทำให้
อยู่ตรงกระเป๋าเลยนะในเก้าอี้ข้างๆกูนะ
ไหนไหน
อ้าวออกจากน้องโดมออกจากเบ็ดดิลูกน้องน้องจะคว้างแล้วน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มึงเด้อวันที่ทะลุพูดทางได้
เดี๋ยวด้วยจับน้อยด้วย
แล้วจะโยนยังไงทำไมลงอย่างนั้นล่ะ
โอ้โอ้โอ้พระราชา โตพี่บอกแล้วอย่าเอาไปโยน
ติดแล้วนี่
ทีมนอนก็นอนครับ
พี่ยามนะพี่ยามนะ
เอาเดียนั่งตรงนี้
ทีมงานนอนเป็น
ทีมนอนนอนเวน เอา นั่งบัดนี้
อ้าวโต๊ะ ไม่
ครับตอนนี้ก็เป็นเวลา กี่โมงแล้วแป้ง
ไม่รู้
แล้ว
บ่ายสองสามสิบหกครับ
บ่ายสองสามสิบหกนะครับตอนนี้ทีมงานเด็กๆของเรานะครับ นั่งลุ้นปลากันอยู่นะครับตอนนี้ได้ปลากี่ตัวแล้วแป้ง
สิบกว่าตัว
สิบกว่าตัวแล้วครับ
นับไม่ได้มันเยอะ
เดินทางมาถึง เวลาใกล้จะกลับบ้านแล้วนะครับตอนนี้
อ่า
เดี๋ยวไปดูผลงานนะครับผลงานวันนี้ว่าเราได้กี่ตัวนะครับผม
ตรงไหน
ซื้อปลาเค็ง
ครับ เชือกนะครับผม
ซื้อปลาเค็งมาเป็นสิบได้
ครับมาเบิ่ง ผลงานของเรานะครับวันนี้ว่าเรา ได้กี่แต้ม
หนูได้หนึ่งตัว
ไอ วางลงเลย อือหืออือหืออื้อหือ ปลานิลกี่ตัว เฮ้ยปลาเราหลุดหรือเปล่าวะเนี่ย
สี่ตัว ไม่รู้
ไม่ได้หลุด ปลานิลกี่ตัวแล้วพอเผาหรือยังเนี่ยตอนเย็นนี่ หนึ่งสองสามสี่อ่ะขออีกสองตัว
เจ็ดตัว เจ็ดตัว
ขอปลานิลอีกสองตัว น้องโดมวันนี้ได้กี่ตัว
ได้เจ็ดตัวครับ
น้องโดมตกได้กี่ตัว
ตัวเดียว
<laughs> วันนี้แป้งล่ำแป้งล่ำตกได้หนึ่งตัวนี่ครับแป้งล่ำ อันนี้น้องโดมเอ้ยน้องดิ น้องอาร์มนะตกได้หนึ่งตัว เก่งเก่ง